ที่เขาบอกอะ
เป็นทางซิกแซก
ขับรถ ใช่ขับรถเข้าไปปุ๊บมันเป็นทางตันครับพี่
ไปยากลำบากไหมทางตรงนั้น
เป็นทางตันครับ
เป็นทางทาง
ผ่านตลาดผ่านอะไรเข้าไปแล้วเป็นเป็นทางตันแล้วปลายทางนั้นมันมีเมน ไม่
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทักทายกันคือเก่าครับพี่น้อง ทักทายกันสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อที่ วันทำงานปกตินะครับแต่ว่าเราก็จะมา ต่อเติมมาต่อเติม คลิปจักหน่อยพี่น้อง มาต่อเติมความ ต่อเนื่องในเรื่องของอาจารย์อาจารย์อเล็กของเรานะครับ <laughs> งวดที่เก้าจะมาหรือเปล่างวดนี้นะครับ เรา จะพาพี่น้องไปสัมผัสอาจารย์ วิถามอาจารย์อเล็กนะครับว่าเมื่อคืนนี้เป็นยังไง เออ หลับฝันดีบ่ หลังจากที่เราปล่อย อ่าโตเลขไปเมื่อวานครับสามโตนะครับ โตเลขสามโต สี่โตนะครับสามหรือสี่โตนี่แหละครับมันจะมีหกมีเก้ามียังแหละพี่น้อง ก็ไปเบิ่งเอาในคลิปนะครับเด้อ ไปเบิ่งในในคลิปอ่าซึ่ง การเล่นหวยเล่นอันนี้นะครับพี่น้องครับมันก็ เพิ่นบอกกับเป็นแค่แนวทางนะครับเพิ่นก็บ่ได้บอกให้พี่น้องซื้อเต็มที่นะครับเนาะเป็นเล่นสนุกสนานนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า ของเพิ่นน่ะ เขามาละแปดงวดเนี่ยเขามาละแปดงวดครับพี่น้องครับงวดนี้งวดที่เก้า สิเข้าบ่หรือบ่เข้า สิพาพี่น้องไป ถามสารทุกข์สุขดิบ อาจารย์อเล็กซ์ครับนั่นนะ สวัสดีครับอาจารย์ อ่า ใช่ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ของ ช่องนะครับเนาะ หลังจากที่ปล่อยคลิปไป คลิปแรกนะครับ คลิปวันนั้นบอกที่บอกว่า อาจารย์อเล็กเนี่ย ถูกหวยมาแล้วแปดงวดนะครับ คลิปนั้นครับตอนนี้ยอดวิวขึ้น สองหมื่นเจ็ดพัน
ฮะ
สองหมื่นเจ็ดแล้วครับเกือบจะเข้าสามหมื่นแล้วครับ
จริงเหรอโอ้ นี่นี่นี่เดี๋ยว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 ถ้ามันเกิดอะไรผิดพลาดมานี่ผมกำลังจะโดนด่าสองหมื่นเจ็ดพันคนใช่ไหม
ไปไปแบบรวดเร็ว สองหมื่นเจ็ดแล้วครับ
งวดงวดที่แล้วโดนคนเดียวก็ยังประสาทเสียเลย
จะเข้ายังฉุดไม่อยู่จะจะเข้าสามหมื่นนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ได้ปล่อยตัวเลขไปนะครับเนาะ
เออกับ
ก็ หลังจากปล่อยตัวเลขไปเมื่อวานนี้ก็ ให้ให้ เอฟ ซี เขาบอก เอฟ ซี เขาไปดูที่ไหน ไปดูในคลิปเนาะ
อ่า
ครับไม่บอกไม่บอกซ้ำอีกนะครับ
ดูในเฟซของของของพี่ทองเข้าไปดูในเฟซหลักของพี่ทองได้เลยครับผม
เออ บอกไปแล้วเนาะ หลังจากบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เป็นไงครับเมื่อคืนฝันดีเปล่าเมื่อคืน
เมื่อคืนเหรอ
อืม
ฝันดีอยู่นะ
ฝันว่าอะไรมั่งครับพูดให้ฟังหน่อย
อืม อ่า
เราจะได้รู้ว่าเอออาจารย์เขาบอกไว้ไปแล้วก็จะฝันดีเปล่า
อ๋อผมฝันว่าน้องชายน้องชายโทรมาหาแล้วบอกให้ผมเข้าไปหา อ่าเข้าเข้าไปดูญาติเขาที่บ้านหน่อยผมก็ไม่รู้ว่าให้เข้าไปอะไรเขาก็บอกทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโน่นนี่นั่นผมก็ขับไปตามที่เขาบอกอะ
เส้นทางซิกแซก
ขับรถ ใช่ขับรถเข้าไปปุ๊บมันเป็นทางตันครับพี่
ไปยากลำบากไหมทางตรงนั้น
เป็นทางตันครับ
เป็นทางทาง
ผ่านตลาดผ่านอะไรเข้าไปแล้วเป็นเป็นทางตันแล้วปลายทางนั้นมันมีเมน
ก็เหมือนกับ
ไม่โอ้เมนเลยพี่เมนเมนไม่ไม่ผ่านวัดไม่รู้สึกว่ามีวัดแต่แบบคือ
ผ่านวัดด้วยเหรอ
ผ่านตรงเข้าไปแล้วเจอเมนเลย
โอ้
อือ เจอเมนเลยทีเดียวใช่ใช่
มีเมนด้วย มีศพไหม
ไม่รู้แต่แต่แต่
ไม่รู้แต่มีเมนเนาะ
แต่รู้สึกว่าแบบ
สังเกตว่า เป็นเหมือนเมน
ไม่รู้สึกกับมันเป็นเมนเลยอะพี่เพราะเมนเผาศพอะ
เออ เออ
เออนั่นแหละแล้วก็ผมก็มอง โอ้โหให้กูมาทำอะไรวะเนี่ยมาถึงหน้าเมนเลยเหรอ
เออ
อืม นั่นแหละครับ
หลงหลงทางป่ะ
ใช่ผมผมก็แบบ
หลงทาง ไปไม่ถูก
ไม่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 ได้หลงไม่ได้หลง
อืม
ก็ไปตามที่เขาบอกก็แหละ
จากนั้นจากนั้น
ไปตามบอกเลย ก็
เขาบอกว่าโบราณเขาว่าฝันเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับ
ก็ตกใจ
เมนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเกี่ยวกับศาลาวัดอะไรเนี่ยเขาบอกว่าจะถูกหวยนะ
เออจริงวะ
จะถูกหวยอ้าวจริง
เออพี่ทองก็ปั่นไป
เออ พี่ทองก็เคยฝันเหมือนกันฝันว่า
เออ
อย่างฝันถ้าเห็นฝันเห็นพระมันอะไรเนี่ย ก็ส่วนมากก็จะถูกหวย
เหรอ
อืม
เออ
แล้วจากนั้นเป็นไงบ้าง ไม่ได้เห็นตัวเลขอะไรอีกไหม
โอ้ไม่เห็นไม่เห็นแต่เออแต่รู้ว่าแบบเป็นเมนเป็นเออเป็นเป็นเมนขาวเลยเป็นเมนสีขาวเออมีบันไดขึ้นไปเหมือนเมนทั่วไปอะพี่
ไม่เห็นเนาะแต่ เป็นเป็นนิมิตที่ดี เห็นทั่วไป
แต่ว่ามันเออใช่แต่ว่ามันคือมันแปลกตรงที่มันขับรถเลยเข้าไปทะลุตลาดทะลุอะไรเข้าไปแล้วมันคือมันเป็นเมนเลยไงมันไม่เห็นไม่ไม่เห็นศาลาวัดไม่เห็นไม่ไม่รู้สึกว่า
เออ
ไม่มีความรู้สึกว่าเราอยู่ในวัดอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบเออแปลกใจนิดหน่อยเพราะไม่เคยฝัน ฝันอะไรแปลกๆนี่ก็บ่อย
ก็ เอฟ ซี ก็ขอเข้ามาเยอะแล้วก็แอดเข้ามาเป็นเพื่อนเยอะนะครับในช่วงนี้เพราะว่า ในเรื่องของหวยนะครับเนาะ
เออ
ลองพูดให้กำลังใจคนเล่นหวยหน่อยครับ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง ให้เขา
เล่นหวยอะพี่
ทุ่มเยอะไหม
ก็เออไม่ไม่
ก็แล้วแต่เนาะ
ไม่ต้องตัวละห้าร้อยตัวละพันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับเอาแค่เราไหว
เออ เอาที่เราที่เราไหว
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งหวยอะมัน เราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไร
ใช่
บาง คือคนที่ถูกอะส่วนใหญ่จะแบบมากับดวงดวงดีอะไรประมาณนี้พี่ไม่ไม่มีใครแบบ โอ้โหเทพขนาดคำนวณได้ถูกถูกทุกงวดอะไรขนาดนั้นใช่ไหม อืมแต่ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงแหละแต่เราจะยอมรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า แต่ถ้า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความโลภเราก็จะไม่เจอลาภก้อนใหญ่นะครับบอกไว้เลย
แนะนำให้แอดมินแนะนำให้ซื้อทุกตัวนะครับ กระจายออกมาแล้วก็ซื้อทุกตัว
ไม่ซื้อทุกตัวแล้วซื้อตัวที่ถูกด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่ซื้อทุกตัวยกเว้นตัวถูกอันนั้นไม่เอานะครับผม
เออ
อืม
ถ้าซื้อมาทุกตัวต้องถูกแน่นอน
ซื้อทุกตัวถูกไหมผมก็ถูกของผมทุกงวดอ่ะเออ
เออเขาก็ถูกถูกกันมาหลายงวดแล้ว
ผมก็ถูกทุกงวดแหละ แต่ว่าบางบางคนแบบดวงอาจจะแบบ ไม่ดวงดวงไม่เสมอกันดวงไม่เท่ากันเหมือนพี่อะรอบที่แล้วผมให้ไป เจ็ด
เป็นไงครับพี่น้องปองปายครับ ก็ผมได้มาสัมภาษณ์อ่าอเล็กนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ให้หวยมาถือมาแปดงวดครับพี่น้องครับ แต่ว่างวดที่เก้าสิเป็นหมูหรือสิเป็นจาสิเป็นหมาหรือสิเป็นแมวครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครชอบเล่นชอบลอง ก็เอาแบบเบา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 ๆ <laughs> นะครับเบาเบาไม่ต้องทุ่มเทหลายนะครับ การพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยครับพี่น้องครับ อันนี้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ แต่ว่าก็ลองลุ้นเบิ่งครับลุ้นเบิ่งแต่ว่าแอดมินเนี่ย ผมเนี่ย <laughs> จัดไปแล้วพี่น้องครับ เกือบหมื่น <laughs> เอ้ยเกือบหมื่นครับพี่น้องครับ จัดไปแล้วครับ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าหวยมันค่าล่อซ่ากว่านี้ย่านบ่มีหม่องซื้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าอาจารย์หลายอาจารย์ตัวเลขตรงกัน บอกไว้แล้วตัวเลขตรงกัน เพราะฉะนั้นต้องรีบจัดครับพี่น้องครับ ให้แม่ยาสิอยู่ไอจัดเลย